เพื่อนเป็นปอบ สมานอยู่จำรัส มโนกนึกถึงเรื่องราวในอดีตบ้านเกิดแดนไกลสมัยอยู่กับพ่อแม่ ก่อนมาเป็นทหารอาสารับใช้ชาติเพื่อบ้านเมืองและมีใจรักในด้านนี้ ทุกรอบพักในการปฏิบัติหน้าที่เขาจะต้องกลับบ้าน เพราะคิดถึงพ่อแม่และเพื่อนสาวชื่อบัวแก้ว เป็นเพื่อนบ้านและเรียนมาด้วยกันตั้งแต่สมัยยังเด็กๆ ชีวิตของมโนกฝ่าฟันต่อดงปืน ดงระเบิดมานับครั้งไม่ถ้วนที่กลุ่มโจรได้แอบวางเกลื่อนไว้ตามแผ่นดิน แต่เขาได้รับความแคล้วคลาดรอดตายมาโดยตลอด โอ้ ถึงบ้านแล้ว และวันนี้เขาเดินทางกลับมายังบ้านเกิดอีกครั้ง เมื่อกองทัพหยุดพักร้อนให้ พ่อแม่ดีใจที่ได้พบลูกชายชายชาติทหาร แต่เขาคุยกับพ่อแม่ไม่ได้นานก็เดินทางไปบ้านเพื่อนบัวแก้ว บัวแก้วเพื่อนกลับมาจากชายแดนแล้ว อุ๊ย มโนกตกใจหมดเลยเรา มาครั้งนี้จะกี่วัน ก็ 4-5 วันจ้ะบัวแก้ว แล้วเรื่องจะไปเป็นทหารอาสาสมัครรับใช้ชาติด้วยกันนั้น ที่ชายแดนพูดคุยบอกแม่แล้วหรือยัง ยังเลย ทำไมล่ะบัวแก้ว สงสารแม่ ถ้าบัวแก้วไปเป็นทหารอาสาสมัครรับใช้ชาติแล้วแม่จะอยู่กับใคร เออ นะก็จริงด้วย ถ้าหากมีใครอยู่เป็นเพื่อนกับแม่สักคน ก็จะดีนะบัวแก้ว แล้วนี่แม่ไปไหนล่ะ ไปตลาดเดี๋ยวคงกลับมา อ้าว นั่นเมฆลูกกำนันนี่กำลังตรงมาที่นี่ มาทำไม อ้าว นึกว่าใคร ไอ้พลทหารมโนกนี่เอง ไม่เป็นทหารแล้วหรือเอง ก็เป็นอยู่ แต่กลับมาเยี่ยมบ้านเท่านั้น พวกเอง อ๋อ เหรอ บัวแก้ว พี่มาทวงหนี้ที่พ่อแม่ของบัวแก้วกู้ไปจากพ่อทั้งต้นทั้งดอก รวมแล้วก็ 8,000 บาทถ้วน อะไรกันนี่ ยังไม่ครบกำหนดส่งคืนให้เลย มาทวงข้ามหน้าพ่อ หวังจะเอาเงินไปซื้อเหล้าดื่มกินหรือเปล่าเองอะ เอาอย่างนี้ก็แล้วแต่เถอะ ตอนนี้แม่ไปตลาด ไม่เป็นไร พวกพี่รอได้ กึ๋ยกึ๋ย ไม่ต้องรอก็ได้ เพราะข้าจะจ่ายให้เอง เอานี่รับไปแล้วนับซะ ได้สิ ว่าไง ครบตามจำนวนไหม เออ ก็โอเค งั้นก็ไปได้แล้วสินะ เมฆกับเพื่อนจำใจกลับไปอย่างหงุดหงิด พี่เมฆยอมมันทำไม ข้าไม่อยากมีเรื่องต่อ หน้าสาวที่ข้าหมายปองไว้ ไว้คืนนี้ข้าจะไปเล่นงานมันถึงในมุ้ง เอ็งเตรียมตัวไว้เลย ขอบใจนะมโนกที่ใช้หนี้ให้ แล้วบัวแก้วจะใช้ให้ทีหลัง ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ รู้จักไอ้เมฆดีใช่ไหม ใช่ เพราะเห็นมันตั้งแต่เด็กๆในหมู่บ้านนั่นแหละ ถ้างั้นระวังตัวไว้บ้างก็ดี ขอบใจจ้ะบัวแก้วที่เป็นห่วงมโน บัวแก้วเตือนแล้ว เชื่อหรือเปล่าล่ะ เชื่อสิ ทำไมจะไม่เชื่อ มโนกอยู่กับบัวแก้วจนแม่เธอกลับมา เขาจึงลากลับ เมฆเกเรมาตั้งแต่เด็ก เมื่อมันแอบชอบ เราก็ต้องคิดหึงหวงและทำร้ายผู้อื่น ที่แวะเวียนมาเกี่ยวข้องกับเรา แม้แต่เพื่อนมโนกเขา เล่นงานมโนกแน่ แต่เมื่อไหร่ล่ะที่เขาจะลงมือ ถ้าคืนนี้ล่ะ คืนนั้นไปกันได้แล้ว เมื่อถึงบ้านไอ้มโนกบุกขึ้นไปเลย แต่ไปได้แค่ครึ่งทางของพวกมัน นั่นหมาดำมันมาจากไหนกันนะ อยู่ตอกออกมาขวางทาง เฮ้ เฮ้ มันกระโจนพรวดเข้าหาคนทั้งสาม เฮ้ยหลบพวกเรา ระวังมันกัดเอานะ นั่นหมาหมา ทำไมมันโตขึ้นเกือบจะเท่าม้าล่ะ เพ่นกันเถอะพี่เมฆ จะเพ่นได้ไงวะก็แค่อีหมาดำตัวเดียว แล้วร่างหมาดำยักษ์ก็กลับกลายเป็นร่างคน ถ้าฉันเป็นหมาไม่กลัว เป็นฉันล่ะ เจ้าเมฆจะกลัว และแอบชอบฉันไหมฮ่าฮ่าอะไรกันนี่พวกเรา บัวแก้ว บัวแก้วเป็นปอบหมาดำเหรอเนี่ย ใช่ ฉันเป็นปอบ แล้วเอ็งจะมาแอบชอบฉันไหมเจ้าเมฆ ไม่ไม่ข้าไม่ชอบเอ็ง และข้าจะหาหมอผีมาเก็บเอ็งด้วย ก็ได้ ฉันจะลากใส่พวกแกออกมากินเดี๋ยวนี้แหละ ฮ่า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  1 ใน 3 เพนวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว ไอ้ชวนอย่าไป มันไปถือว่ามันรอดนะ ฮ่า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  พี่เมฆ บัวแก้วมันจะฆ่าพวกเราหนีกันเถอะ เอ็งอย่ากลัวไอ้ชาติ มันผี เราคนจะสู้มันไหวเหรอพี่ ไปเถอะเชื่อฉันสิ ไหวไม่ไหวก็ต้องลองดูสักตั้งกัด ผีปอบนางโบเดลกระโจนกัดคอเจ้าเมฆอย่างตั้งหลักอากงาบ กูกินมึงละ ส่วนเจ้าโชดเมื่อเห็นเหตุการณ์คาดว่าคงอยู่ก็ต้องตายเหมือนเจ้าเมฆจึงได้รีบเพ่นไปเสียก่อน เหมือนกับเจ้าชวนไปดีกว่ากูไม่อยู่แล้ว รุ่งเช้าชาวบ้านต่าง พากันมามุงดูเจ้าเมฆเมื่อรู้ถึงข่าวการตายของมัน อะไรนะ ทำร้ายมันลำคอมีรอยกัดเบอะวะลำไส้ทะลักนั่นสิ ผู้ใหญ่ มันต้องโดนปอบกินแน่ๆเลยไม่งั้นก็เสือแถวนี้แหละ เฮ้ยน่าสงสารมันจริงๆเลย ไอ้เมฆเอ้ย ทำไมมัวตายอเนจอนาถอย่างนี้เนาะ เฮ้ย จะว่าถูกเสือสิงกัดหมู่บ้านเราก็ไม่ได้มีเสือสิงนี่วะ เฮ้ยมันเป็นอะไรวะ มโน ก็ได้รอดพ้นจากการทำร้ายของเจ้าเมฆ ด้วยฝีมือของบัวแก้วจบ